สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ OG Kitchen จะมาทำอะไรกันคะ
Today we're going to make Gucci Coffee Roll Cake นะครับ
โอเคค่ะ เราไปดูกันเนาะว่าส่วนผสมมีอะไรกันบ้าง โอเคค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็ปริ้นตัว Gucci Line ออกมานะคะ เตรียมกระดาษรองอบนะคะ ก็เตรียมถาดนะคะ โอเคค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็ นำเนยนะคะ ที่เราเมลเอาไว้นะคะ ลงมานะคะ ผสม ไข่ขาวค่ะ ก็ใส่แป้งนะคะ แล้วก็ทำการมิกซ์ค่ะ โอเคค่ะ เราก็ได้แล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็แบ่งออกมาเป็น2ส่วนนะคะ คือเราจะทำในส่วนของตัวคาดเอวเนี่ยนะคะ เป็นสีแดงสีเขียวใช่ไหมคะ แล้วก็ในส่วนของตัวลายนี่ก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นเราก็แบ่งออกมาเป็น3ส่วนนะคะ โอเคค่ะ หลังจากนั้นเราก็ผสมในส่วนของสีแดงก่อนนะคะ ก็ใส่สีแดงลงไปค่ะ ใส่โกโก้ลงไปค่ะ เพื่อให้เป็นสีแดงเข้มค่ะ ไปเราก็ผสมสีเขียวนะคะ ด้วยผงชาเขียวนะคะ ผงมัทฉะ ใส่ลงไป เช่นกันค่ะ ก็ผสมตัวโกโก้ลงไปหน่อยนะคะ เพื่อจะได้เป็นสีเขียวเข้มนะคะ ค่ะ ส่วนอีกอันนึงที่ทำตัวลายกุชชี่นะคะ เราก็ ใช้โกโก้ใส่ลงไปค่ะ ทำการตักใส่ถุงนะคะ ในแต่ละสีนะคะ เราก็เริ่มทำลายกันนะคะ ใช้สีแดงก่อนนะคะ เป็นสีเขียวนะคะ รอบนอกเลยค่ะ เราก็ได้แล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้อีกลายหนึ่งนะคะ ซองเข้ามาเลย โอเคค่ะ เราก็ได้แล้วนะคะ ไปแช่ในตู้เย็นนะคะ แล้วเราก็ไปเตรียมตัวทำแป้ง cake roll ได้เลยค่ะ ค่ะเราก็แบ่งไข่นะคะไข่แดงกับไข่ขาวนะคะแล้วก็แยกไข่ขาวไว้ก่อนเราก็มาทำส่วนแป้งในส่วนของไข่แดงนะคะเริ่มแรกเราก็ผสมใส่นมลงไปนะคะ ใส่ออยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ตีให้เข้ากันก่อนนะคะ จากนั้นเราก็ใส่แป้งค่ะ คนนะคะให้เข้ากัน ใส่ตัวผงกาแฟลงไปนะคะเพิ่มสีนะคะ นั้นเราก็ทำการปั่นไข่ขาวนะคะ ใส่ครีมออฟทาท่าลงไปหน่อยนึงค่ะ โอเคค่ะเราก็ได้แล้วนะคะเราก็ตักไข่ขาวลงมาผสมกับไข่แดงค่ะ ค่อยๆ ตะล่อมมันนะคะ โอเคค่ะเราก็นำตัวลายที่เราแช่ไว้นะคะเทแป้งลงไปเลยค่ะ นะคะหลังจากนั้นเราก็นำไปอบนะคะ นำช็อกโกแลตขาวกับตัวช็อกโกแลต dark one นะคะมาผสมกันนะคะใส่ถุงเหมือนเดิมค่ะแล้วเพื่อที่จะบีบตัวโลโก้ของตัว Gucci นะคะ นำตัวโลโก้นี้นะคะที่เราปริ้นออกมานะคะ โอเคค่ะแล้วก็คว่ำหน้าลงไปนะคะ ใช้ผ้านะคะชุบน้ำนะคะ ก็ ประคบลงไปด้านหน้านะคะเพื่อที่จะไม่ให้เวลาเราแกะลายไม่ให้ตัวลายมันออกมากับกระดาษนะคะ ค่ะจากนั้นเราก็ทำการปั่นครีมนะคะใส่ครีมลงไปนะคะ เราก็ใส่ตัว กาแฟนะคะลงไปในครีมหรือเราจะใส่เป็นผงช็อกโกแลตลงไปก็ได้ค่ะถ้าชอบช็อกโกแลตนะคะ เราก็ทำการปาดเลยนะคะ หลังจากทิ้งตัว เค้กแป้งเค้กให้เย็นแล้วนะคะเราก็ค่อยปาดเนาะ เราก็ได้แล้วนะคะเราก็ทำการโรลนะคะ นำตัวช็อกโกแลตที่เราแช่ไว้นะคะเอาออกมาเนาะ ตัวโลโก้ Gucci นะคะแล้วเราก็ใช้ สีทอง
Edible.
กินเลยพี่ครับ <laughs> เร็วๆ
อือหือ soft มากๆนะครับ
มากๆเลย
อืม อืมอร่อยที่สุดอืม ครีม อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับ